เมื่อทะเลต้องพบมรสุมแปรปรวน ชีวิตคนเราก็เป็นเช่นนั้น ยามทุกข์เจียนตายดุจดังโดนคลื่นซัดสาด ขาดที่กำบังไร้ที่พักพิง แต่อย่าลืมว่า
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ในรายการ Facebook Live เพื่อคุณกำลังใจ สิ่งที่ผมจะนำมามอบให้กับคุณผู้ฟังวันนี้ก็คงจะเป็นสาระ ที่จะเป็นกำลังใจ ให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านในการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน การต่อสู้ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันวันนี้ค่อนข้างจะรุนแรงหนักหน่วง และก็อันตราย ด้วยเหตุนี้แหละครับเราจำเป็นจะต้องมีกำลังใจ อันเป็นพลังที่พระเจ้าจะมอบให้กับเราทุกคนในการที่จะนำพาเราเดินไปสู่ความสำเร็จ ในบั้นปลายของชีวิตได้ครับ เราจะพบกัน เป็นประจำนะครับ สัปดาห์เว้นสัปดาห์นะครับ แล้วก็ แน่นอนครับนอกจากรายการนี้แล้วก็ยังมี เพราะคุณคือที่รักและก็คลายกังวลซึ่งคุณจะ รับชมรายการนี้ได้ ทางเพจ LHM Thailand on the Air นะครับ เมื่อคุณชมรายการนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับ ชอบก็กดไลค์กดเลิฟกดแชร์ แล้วก็ แน่นอนครับแชร์เรื่องราวดีๆที่คุณได้รับวันนี้ ให้กับ หลายๆคนที่ยังไม่มีโอกาส ได้ฟังเรื่องนี้นะครับ เพื่อจะได้นำไปเป็นข้อคิดเตือนใจในการดำเนินชีวิต โดยผ่านช่องทางคอมเมนต์นะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็ขอ เวลาคุณผู้ชมสักพักหนึ่ง ที่จะฟังเรื่องที่ผมจะพูดวันนี้ก็คือ อดเปรี้ยวไว้ก่อน ขออภัยครับอดหวานไว้ก่อนแล้วกินเปรี้ยว ปกตินั้นเราจะอด เปรี้ยวไว้กินหวาน <laughs> แต่วันนี้ เราจะพูดถึงเรื่องอดหวานไว้ก่อน เพื่อกินเปรี้ยว แน่นอนครับ ถ้า เราจะลองพิจารณาดู ข้อความนี้จะเปรียบ เหมือนกับ ความเป็นอยู่ของชีวิตที่ มีความสุข แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเรา กินเปรี้ยววันนี้อดหวานไว้ก่อน อะไรจะเกิดขึ้น วันนี้ผมมีคำตอบที่จะให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ แต่ก่อนที่เราจะฟังข้อคิดจากเรื่องนี้ ก็มาฟังเพลงที่มีความหมายดีๆสักเพลงหนึ่ง จาก Crossover Music เพลงนั้นก็คือเพลง ทาง เชิญครับ
มีวิธีและมีหนทางมากมายที่เหมือนมันจะง่ายได้ มีเส้นทางใหญ่โตและดูกว้างไกลที่หลายคนก็มุ่งไป แต่เส้นทางแห่งความจริงก็มีเพียงเส้นทางเดียวทางที่ดูว่าเล็กและมันยากกว่า อยู่ในทางที่ตรงไปต่อให้ใครไม่เดินตามอยู่ในทางกางเขนที่พาเราสู่ สวรรค์ ทางที่คนอื่นเดินหน้ากันแย่งไปสุดท้ายจะจบที่ใด ทางที่ลำบากทำให้คนเปลี่ยนใจแต่ฉันยังจะเลือกไป แต่เส้นทางแห่งความจริงก็มีเพียงเส้นทางเดียวทางที่ดูว่าเล็กและมันยากกว่า อยู่ในทางที่ตรงไปต่อให้ใครไม่เดินตามอยู่ในทางกางเขนที่พาเราสู่ สวรรค์ ทางคดเคี้ยวจะเดินก็มีเป็นหมื่นพัน ทางที่ตรงที่มีก็เพียงแค่หนึ่งทาง เท่านั้น แต่เส้นทางแห่งความจริงก็มีเพียงเส้นทางเดียว ทางที่ดูว่าเล็กและมันยากกว่า อยู่ในทางที่ตรงไป ต่อให้ใครไม่เดินตาม อยู่ในทางกางเขนที่พาเราสู่ สวรรค์
คุณผู้ฟังครับนั่นก็เป็นเพลงที่ชื่อว่าทางชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ บางคนก็ เป็นทางสั้นๆแคบๆแต่บางคนก็เป็นทาง ที่เป็นเส้นทางที่ยาวนาน และก็กว้างไกล อันนี้เป็นสิ่งสำคัญว่า เราจะดูแลหนทางชีวิตของเราอย่างไรบ้าง ผมกำลังพูดถึงเรื่อง ที่คน อด หวาน แล้วก็กินเปรี้ยว ถ้าเราจะพูดถึงว่า อดเปรี้ยวไว้กินหวาน มันก็เป็นความหมายอีกอย่างหนึ่ง แต่วันนี้เป็นเรื่องของอดหวานไว้ก่อน แล้วกินเปรี้ยว แน่นอนครับคุณผู้ฟังครับเราต่างก็กินหวานกันมานาน ลองวันนี้ อดหวานแล้วก็มากินเปรี้ยวดูบ้าง อะไรจะเกิดขึ้น เราต้องยอมรับว่าสิ่งที่มนุษย์เราทุกคนชอบก็คือความหวานมากกว่าความเปรี้ยว เพราะอะไรครับเพราะความหวานที่ฟังแล้ว เพราะสนอหู ตลอดทั้งความหวานของชีวิตที่มีแต่ความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งลาภยศชื่อเสียงเงินทอง สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นความหวานของชีวิตที่ทุกคนต้องแสวงหาด้วยกันทั้งนั้น แต่ตรงกันข้ามกับความเปรี้ยวของชีวิต ที่ทำให้เกิดความทุกข์ลำบากสารพัดนั้น นี่คือสิ่งที่เราไม่ต้องการที่จะให้ เข้ามา เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ด้วยเหตุนี้แหละครับ เราพยายามสกัดความเปรี้ยวไม่ให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เพราะทัศนะของเราทุกคนก็คือเราต้องการความหวาน เพียงอย่างเดียว สังคมวันนี้จึงกลายเป็นสังคมที่ เต็มไปด้วยความหวาน อันเป็นความหวานที่ ปลอมและก็หลอกลวง ด้วยเหตุนี้ สิ่งที่ ไม่จริง ก็เกิดขึ้นจากการเสแสร้งสารพัดแล้วก็นำความหวาน ที่ไม่ใช่หวานจริงๆออกมาหลอกลวง ด้วยคำที่จริงและไม่จริง ทำให้ผู้คนที่เสพความหวานเหล่านั้นมีทั้งสมหวังและไม่สมหวัง จนกลายเป็นปัญหาในสังคมไปหมดครับ คุณผู้ฟังครับ ก็เพราะสังคมบริโภคความหวานมากเกินไป ไม่ตรงกับความเป็นจริงนั้นสังคมจึงเต็มไปด้วยคนที่ เป็นโรคหนักหวาน เรารู้จัก ไหมครับหนักหวาน เพราะเรา บริโภคสิ่งที่หวานจนเกินไป มันก็เลยทำให้ภูมิต้านทานของชีวิตพลอยลดน้อยลงไปด้วย คนเราถ้าอยู่อย่างสบายมากเกินไปเนี่ย พอมีความทุกข์ลำบากเกิดขึ้นก็จะทำให้เกิดปัญหาชีวิตได้ง่าย อะไรนิดๆหน่อยๆเกิดขึ้นในชีวิตก็ท้อใจ ท้อแท้ ถอดใจแล้วก็หมดหวังเพราะอะไรครับ เพราะขาดภูมิต้านทานจนชีวิตต้องจอดสนิท แต่ถ้าสมมติว่าเราจะปล่อยให้ความเปรี้ยวเข้ามาในชีวิตของเรา และเรากินเปรี้ยวบ้าง ความเปรี้ยวนี่แม้ว่ามันจะ ไม่เหมือนกับความหวาน ที่ รสชาติ ถูกใจถูกความต้องการของเรา แต่เปรี้ยวนี่มันเป็น สิ่งที่ขัดจากความต้องการของเรา แต่เราหารู้ไหมว่าความเปรี้ยวความยากลำบากปัญหาสารพัดต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น มันจะทำให้เรา ได้มีชีวิตที่แกร่งขึ้น มันจะทำให้ชีวิตของเรามีภูมิต้านทาน มันจะทำให้ชีวิตของเรากลายเป็นชีวิตที่ สามารถ ป้องกัน สิ่งที่เป็นอันตรายต่อวิถีชีวิตของเราได้เป็นอย่างดี ซึ่งผิดกับความหวานไม่มีสิ่งนี้เลย ฉะนั้นคนที่กินเปรี้ยว เมื่อเขาผ่านความเปรี้ยวไป ผ่าน สารพัดอุปสรรคปัญหา แล้วสุดท้ายเมื่อเขาชนะ เขากลายเป็นคนที่มีภูมิต้านทานมีความแกร่งของชีวิตที่สามารถ สู้กับ สิ่งที่ จะเข้ามาเป็นอันตรายต่อ ชีวิตได้เป็นอย่างดี มีลูกชายของเพื่อนคนหนึ่งครับ เป็นลูกคนเดียวที่พ่อแม่รักและก็ห่วงใยเอาใจทุกอย่าง และเพราะพ่อแม่มีฐานะดีเนี่ยลูกอยากจะได้อะไร พ่อแม่จัดการให้ไม่ขาดครับ ชีวิตตั้งแต่เด็กจนโตมีแต่ความหวานทั้งนั้นในชีวิต สุขสบายทุกอย่าง ความเปรี้ยวไม่เคยสัมผัส จนชีวิตมีแต่ความเปราะบาง เพราะขาดภูมิต้านทาน เจอปัญหานิดๆหน่อยๆก็ขาดความอดทน ทำอะไรไม่สำเร็จต้องพึ่งผู้ใหญ่อยู่เสมอครับ ผู้เป็นพ่อได้บ่นให้ผมฟังว่าเสียดายที่เลี้ยงลูกมาผิดทาง กว่าจะรู้ก็สายเกินไปเพราะลูกถูกเลี้ยงด้วยความหวานมาตลอด ไม่เคยรู้จักคำว่าผิดหวัง ไม่รู้จักคำว่า พลาด หรือ ท้อแท้มีความทุกข์มีความหมดหวัง มีความไม่สมหวังไม่มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในชีวิตทุกอย่างของเขาอยากจะได้อะไรพ่อแม่หาให้ทั้งหมด จึงเป็นชีวิตที่ขาดความเปรี้ยว แต่มีแต่ความหวานที่ทำให้ชีวิตเปราะบาง พ่อก็บ่นให้ฟัง ว่าเลี้ยงลูกมาผิดทาง แล้วกว่าจะรู้ก็สายเกินไปเพราะ ลูกถูกเลี้ยงด้วยความหวานมาตลอด โดยไม่เคยมี โอกาสที่จะสัมผัสความเปรี้ยวเลย ชีวิตจึงมีแต่ความอ่อนแอเพียงอย่างเดียว เอาละครับเรามาฟังเพลงกันอีกสักเพลงหนึ่งก่อนเดี๋ยวฟัง ในช่วงต่อไปครับ
ทางจะคดเคี้ยวสักแค่ไหน ขอเดินต่อไป ในทางพระองค์ เขาสูงแค่ไหน ข้ามทะเลลึกเท่าไร ให้พระองค์คอยจับมือฉันไป สิ่งใดที่พระเจ้ากำหนดไว้ แม้ยากแค่ไหน ฉันก็จะทำ เมฆที่มืดดำจะไม่ทำให้ท้อใจ เพราะรู้ว่าพระองค์นำฉันไป เส้นทางที่เจอ มันอาจไม่สวยงาม ต้องเจอขวากหนามและอันตราย แต่ฉันวางใจ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ จะยากสักแค่ไหน สุดท้ายจะเกิดผล ที่งดงาม สิ่งใดที่พระเจ้ากำหนดไว้ ฉันก็จะทำ แม้ยากเพียงใด เหมือนดังต้นไม้ แต่งกิ่งใบให้สูงใหญ่ จะขอให้พระองค์นำฉันไป เส้นทางที่เจอ มันอาจไม่สวยงาม ต้องเจอขวากหนามและอันตราย แต่ฉันวางใจ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ จะยากสักแค่ไหน สุดท้ายจะเกิดผล ที่งดงาม แม้ทางที่เจอ มันอาจไม่สวยงาม ต้องเจอขวากหนามและอันตราย แต่ฉันวางใจ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ จะยากสักแค่ไหน สุดท้ายจะเกิดผล ที่งดงาม จะยากสักแค่ไหน แต่ฉันจะผ่านไป ด้วยพระองค์
เพลงของ Crossover Music นะครับ เส้นทาง เมื่อกี้นี้ผมได้พูดถึง เรื่องของ คนคนหนึ่ง ที่ถูกเลี้ยงมาด้วยความหวาน ไม่เคยรู้จักคำว่า ผิดหวัง หรือพลาดหวัง เพราะ พ่อแม่ ดูแลตลอด ไม่ให้พบความผิดหวัง สุดท้ายเป็นยังไงครับ ชีวิตของเขาเป็นชีวิตที่เปราะบางเพราะไม่เคยสัมผัส ความเปรี้ยวมาก่อนในชีวิต ภูมิต้านทานของชีวิตจึงไม่มี ทีนี้ ส่วนอีกคนหนึ่ง นะครับ ต่างกันลิบลับ คนคนนี้พ่อแม่ฐานะธรรมดาธรรมดา เลี้ยงดูลูกมาอย่างอดอดอยากอยาก ชีวิตเจอแต่ความเปรี้ยว เลิกเรียนแล้วก็ต้องช่วยพ่อแม่ ถางหญ้าในสวนช่วยพ่อแม่ขายของ โอ้ลำบากมาโดยตลอดครับ จนเรียนจบมัธยมปลายพ่อแม่ก็ไม่มีเงินส่งเรียนต่อ แต่ด้วยความแกร่งของชีวิตที่ผ่านความเปรี้ยวมาโดยตลอด เขาทำงานหาเงินเรียนจนจบปริญญาตรี สุดท้ายได้ปริญญาเอก เป็นด็อกเตอร์ วันนี้นะครับ เขาเพิ่งจะได้สัมผัสกับความหวานของชีวิต รวมทั้งความสำเร็จในชีวิตด้วยเพราะอะไรครับ เพราะเขาได้ผ่านความเปรี้ยวมาก่อน ชีวิตของเขาจึงมีความเข้มแข็ง แข็งแกร่ง และสุดท้ายเขาฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่างมา จนกระทั่งพบความสำเร็จ และความสำเร็จจากความเปรี้ยวนี้เอง ทำให้เขาได้สัมผัสกับความหวานในชีวิตของเขา ซึ่งเป็นความหวานที่ ทำให้เขามีความสุขสบาย และเขาก็แบ่งปันความหวานนี้ให้กับลูกๆทุกคนในครอบครัว รวมทั้งเพื่อนที่ทำงานด้วย นี่คือชีวิตของคนที่ผ่านความเปรี้ยวมา ชีวิตของเขาแกร่ง และ ดิ้นรนจนประสบความสำเร็จได้ ต่างกันไหมครับคุณผู้ฟังครับ ชีวิตคนที่กินเปรี้ยวมาก่อน กับชีวิตของคนที่กินหวานมาโดยตลอด ดังนั้น วันนี้ อดหวานไว้กินเปรี้ยวก่อนครับ สุดท้ายชีวิตก็จะได้กินหวานของชีวิตอย่างมีความสุข ผมอยากจะฝากข้อคิดจากพระวจนะธรรมคัมภีร์ยากอบบทที่1ข้อ5บอกไว้อย่างนี้ครับ ถ้าผู้ใดในพวกท่านขาดสติปัญญาก็ให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้า ผู้ทรงโปรดประทานแก่คนทั้งปวงด้วยพระกรุณาและมิได้ทรงตำหนิ สิ่งที่เราจะขอจากพระเจ้าได้วันนี้ ขอให้เรามีกำลัง ขอให้เรามีใจกล้าพร้อมที่จะเผชิญกับ สิ่งเปรี้ยวๆทั้งหลายที่เข้ามาในชีวิตของเรา เพื่อ เราจะได้ผลจากความเปรี้ยวนั้น ซึ่งนำไปสู่ ชีวิตที่แข็งแกร่งและสู้กับ โพยภัยอันตราย ปัญหาอุปสรรคทุกอย่างได้ ฉะนั้นวันนี้ อยากจะถาม คุณผู้ชมว่า คุณ จะอดหวานไว้ก่อน แล้วกินเปรี้ยว จะดีไหมครับ เพื่อเมื่อคุณกินเปรี้ยวแล้ว ชีวิตคุณจะแกร่ง และนำไปสู่ความหวาน อันถาวรในชีวิตของคุณ เวลาของรายการวันนี้ก็คงต้องลาคุณผู้ฟังไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ อย่าลืมนะครับไลฟ์รายการเพื่อคุณกำลังใจครั้งต่อไป จดไว้เลยนะครับ ติดตามได้ในวันพุธที่ 8 มิถุนายน 2022 ผมมีเรื่องราว ที่จะเป็นสาระ ช่วยให้ชีวิตของคุณ ประสบความสำเร็จสมหวัง โดยการทรงนำขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ วันนี้ถ้าคุณขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสติปัญญา ก็ ทูลขอจากพระเจ้าได้ พระองค์พร้อมที่จะร่วมมือกับคนทั้งหลายที่รักพระองค์ ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง พระองค์จะไม่ปล่อยให้คุณอยู่อย่างโดดเดี่ยว พระองค์จะไม่ปล่อยให้คุณต่อสู้ด้วยลำพังตัวคุณคนเดียว แต่พระองค์จะอยู่เคียงข้างคุณ และเป็นผู้นำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้ครับ อย่าลืมนะครับถ้าหากว่าสาระที่ผมได้นำมาฝากวันนี้เป็นประโยชน์ต่อ ท่านผู้ชม ขอช่วยกันนะครับ แชร์ เรื่องที่คุณได้ฟังในวันนี้ ผ่านทางคอมเมนต์ให้กับคนอื่นๆได้ฟังด้วย วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับพบกันใหม่ในวันที่ 8 มิถุนายน เวลา 13:30 น.ตามเวลาในประเทศไทยครับสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
ทางที่เจอ มันอาจไม่สวยงามต้องเจอขวากน้ำและอันตรายแต่ฉันวางใจ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ที่ยากสักแค่ไหน สุดท้ายจะเกิดผล ที่งดงาม ที่ยากสักแค่ไหน แต่ฉันจะผ่านไป ด้วยพระองค์